โอเค ซุปซุปนะมันเป็นโมเดลนะเนี่ย เห็นไหมมีองค์ประกอบเยอะแยะมากมาย ผลิตจากต่างประเทศ แล้วเราก็สามารถศึกษาได้ที่ร้านรถไฟจำลองบนธนิยะพลาซ่าชั้น 3 ถนนสีลมนั่นเองครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผมพบกับพาเร็วเทพ วันนี้ผมก็ได้ความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับโมเดลและของเล่นมาแจกให้ทุกคนเหมือนเดิม วันนี้ผมได้ไปที่ร้าน Modelrailroad siam นะครับผมหรือร้านรถไฟจำลองสยามนั่นเองอยู่บนตึกธนิยะพลาซ่าชั้น 3 นะครับผมทางร้านเนี่ยเป็นร้านโมเดลรถไฟที่มีความน่าสนใจมากครับผมก็จะมีการทั้งตัวรูปแบบของรถไฟเอง มีการทำฉากทำสถานที่และตัวรถไฟเนี่ยมันมีการควบคุมแบบอนาล็อกดิจิตอลมีเอฟเฟกต์เสียงรถไฟต่างๆ มีเอฟเฟกต์ของควัน มีเอฟเฟกต์ของความสมจริง การทำเมืองจำลอง การทำสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมา มีหลากหลายข้อมูลที่น่าสนใจในวันนี้ครับผม โดยผมขอให้เจ้าของร้านคุณสุเมธเป็นผู้อธิบายเองนะครับผม
โอเค สินค้าที่ร้านเนี่ยนะครับเป็นรถไฟจำลอง ผลิต ย่อส่วนจากของจริงทุกชิ้นในร้านเนี่ย มีของจริงที่ วิ่งอยู่ในปัจจุบันหรือเคยวิ่งอยู่ในอดีตนะตัวรถไฟ จำลอง เป็นสินค้าในร้านที่เป็นสินค้าที่เราสั่ง โดยตรงมาจากโรงงานในเยอรมนีนะฮะร้านเราเป็นตัวแทนแล้วก็สินค้าทุกอย่างก็มีรับประกัน แล้วก็ในสินค้าในร้านเนี่ยมันจะมีอยู่สองอัตราส่วนคืออัตราส่วน N scale 1:160 นะฮะ ใช้รางกว้าง ขนาดนี้นะฮะ9 มิลแล้วก็อีกขนาดนึงคือ สเกล 1:87 ที่เราเรียกว่า HO scale นะซึ่งเป็น รุ่นนะหรือเป็นสเกลที่ได้รับความนิยมมากในเมืองไทย รถไฟจำลองพวกนี้เนี่ยมันจำลองจากของจริงมันมีฟังก์ชันมันมีมอเตอร์มีไฟมี บางรุ่นที่เป็นระบบดิจิตอลเนี่ยมันมีเสียงซึ่งมันซื้อจากของจริงนะหลักการทำงานคือ ต้องใช้ไฟใช้ไฟฟ้าจริงแล้วส่งเข้าหม้อแปลงแปลงเป็นไฟขนาดประมาณ 14-16 โวลต์นะบังคับให้รถวิ่ง เดินหน้าถอยหลังทำมีเสียงโหวดเสียง ระฆังเปิดไฟต่างๆได้ เหมือนของจริงทุกอย่าง ทีนี้ลูกค้าที่จะเล่นรถไฟเนี่ยนะต้องนึกอีกอย่างว่ารถไฟจำลองมันไม่ใช่ของเล่น มันต้องมีการดูแลรักษาพวกนี้ผลิตจากเยอรมนีนะวิ่งได้เป็น20 30 40 ปีถ้าคนเล่นดูแลอย่างดี กลุ่มลูกค้าที่จะเล่นพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ จะมีอายุ ในกล่องทุกกล่องเนี่ยเขาจะระบุไว้เลยว่า 14 บวกก็คือว่าคนเล่นเนี่ยอย่างน้อยต้องอายุ 14 ปีขึ้นไปของพวกนี้ไม่ใช่ของเล่นสำหรับเด็กนะ แล้วก็ การเล่นก็คือเราสามารถจะ เริ่มจากชุด starter set ที่มันเป็นวงรีวงหนึ่งนะหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถจะซื้อรางเป็นชิ้นๆซื้อรถไฟทีละคันทีละชิ้นต่างๆมาผสมกัน แล้วก็สร้างเป็นเมืองจำลองนะโดยที่ ในเมืองเนี่ยเราก็จะมีบ้านนะลองหมุนไปดูบ้านดูนะบ้านต่างๆพวกนี้เนี่ยมันก็คือจำลองจากของจริงต่อมาออกมาให้มันเป็นอาคารเป็นสถานีเป็น บ้านชนบท นะเป็นบ้านโบราณต่างๆที่เราเอามาคนเล่นก็สามารถจะเอามาประกอบรวมกันเป็นเมืองนะจำลองในแบบที่คนเล่นแต่ละคนเนี่ยออกแบบไม่ได้ รางแต่ละชิ้นสามารถจะออกแบบให้มันเป็นวงรีวงโค้งเป็นขึ้นภูเขาเข้าถ้ำเข้าอะไรต่างๆได้เหมือนกับเราสร้างเมืองจริงๆได้ทุกอย่าง ทีนี้ในสินค้าในตู้เนี่ยนั้นมันจะมี ชุดที่ออกเป็นของสะสมเนี่ยอยู่หลายตัวนะ ตัวหนึ่งที่เป็นชุดที่น่าสนใจแล้วก็เพิ่งออกใหม่เลยนี่ก็คือเป็นชุดขบวน รถโดยสาร ประเทศสวิส อันนี้เป็นของยี่ห้อคิกนะของเยอรมัน เป็นชุดห้าชิ้นแล้วก็ภายในเนี่ยจะมี การตกแต่งนะฮะเป็นที่นั่งเป็นอะไรต่างๆเนี่ยของจริงทุกอย่างแล้วก็ติดไฟ ในตู้โดยสารเนี่ย ให้ส่องสว่างมาได้ อีกตัวหนึ่งที่เป็นสินค้าสะสมนะฮะ ก็คือรถจักรไอน้ำ อันนี้ ตัวนี้จะเป็น รถไฟฝรั่งเศสนะฮะซึ่งออกวิ่งอยู่ในช่วงประมาณปี 1950 ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นรุ่นที่เราเรียกว่า คลาส13นะฮะฝรั่งเศสแล้วก็มีระบบ เสียงและระบบควันตัวรถทำด้วยโลหะทุกชิ้น ของจริงเนี่ยของรถไอ้น้ำคันนี้คือเป็นขบวนที่ลาก รถโอเรนต์เอ็กซ์เพรสวิ่งจาก ปารีสไปสวิสประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ในยุคสมัยนั้น คันนี้นี่เป็นรุ่นที่ นักสะสมรถไฟจำลองเนี่ย เป็นนิยมกันมาก เดี๋ยวจะลองเอามาวิ่งให้ดูกัน ซึ่งไอ้ระบบควันพวกนี้เราสามารถจะปิดได้บางคนก็ ลองเปิดเล่นให้มันมีควันเฉยๆแต่ว่าบางทีถ้าอยู่ในห้องแอร์แล้วมีกลิ่นบางคนไม่ชอบกลิ่นเนี่ยเราก็สามารถจะปิด ให้มันวิ่งโดยที่ไม่มีควัน
แต่ตัวควันนี้มันมีเลือกกลิ่นได้ไหมฮะหรือว่าเลือกไม่ได้
บาง ยี่ห้อเขาก็ทำมาแบบ ให้ใส่กลิ่นอะไรเพิ่มเข้าไปแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ค่อยมีเลย พวกนี้ก็จะเป็นน้ำมันแบบนี้
ครับผม
ทำอย่างเยอรมัน ของทุกอย่างในนี้ import หมดไม่มีอะไรที่มันผลิตอยู่ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นบางทีก็ทำให้ ราคามันก็จะค่อนข้างสูงไปนิดนึง เพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าที่จะเล่น hobby หรือว่างานอดิเรกพวกนี้เนี่ยก็จะต้องมี ปัจจัยนิดนึงนะครับพอที่จะมา ลงทุนในสินค้าแบบนี้ ยกเว้นว่าถ้าเป็นรถไฟของญี่ปุ่น เป็นสเกลนะฮะซึ่งเป็นรถญี่ปุ่นพวกนี้เนี่ย ก็จะ ราคาจะย่อมเยาลงมา เหมาะกับ เด็กอายุพวกวัยรุ่น 14-15 นะฮะกลุ่มลูกค้าของรถไฟ N Scale ยี่ห้อกาโตะพวกนี้เนี่ยจะเป็นในรุ่น 14-15 หรือว่าแม้แต่ประมาณ 10 ขวบก็ยังพอเล่นได้แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงมากรางแพ็คหนึ่งก็ 300-400 บาทนะฮะรถไฟหนึ่งหัวก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท ซึ่งจะ ถูกกว่า HO Scale ของเยอรมันอยู่พอสมควร มันไม่ใช่เหล็กนะมันเป็นเหมือนกับ ตะกั่วผสมกับโลหะหลายๆอย่าง
อันนี้คือแบบเป็นรุ่นที่มีอยู่จริง
ใช่อันนี้รถไฟไทย
เลยใช่ไหม รุ่น
รถไทยจริงๆเลย คันนี้ที่
อันนี้เป็นรถไฟไทยนะรุ่น 456 หมายเลข 715 คันนี้นี่ของจริงยังจอดอยู่ที่ โรงงาน อู่ซ่อมบำรุงที่บางกอกน้อยนะฮะ แล้วก็มันมีรุ่นนี้ในเมืองไทยตอนนี้จะเหลืออยู่2คันคือคันที่หมายเลข713กับ715แล้วก็
ถ้า
ถ้าในงาน ทุกๆปีในงานไอ้สะพานข้ามแม่น้ำแควช่วงประมาณปลายปีเนี่ย เขาจะเอารถ2คันเนี่ยไปวิ่ง งาน Light and Sound แต่ช่วงหลังๆเนี่ยเนื่องจากรถมันเก่ามากสภาพมันเสียหายแล้วก็เขาก็เลย ไม่ได้เอาไปวิ่งแล้วก็ใช้รถรุ่นอื่นไปในงานข้ามแม่น้ำแควแทน โมเดลคันนี้เนี่ยทางร้านเราเป็นคนดัดแปลงเองนะฮะเราทำขึ้นมาจาก ตัว โมเดลของ ยี่ห้อกาโตะ นะรุ่นเดียวกันแต่ว่าของที่มาจากญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นสีดำนะแล้วมันไม่มีอะไรหลายๆอย่างที่มันคล้ายกับรถไฟที่วิ่งอยู่ในบ้านเราคันนี้เราก็เอามาดัดแปลงนะทำกันชนหน้าทำตะแกรงหน้าเปลี่ยนสีใหม่ ใส่ราง ประจุไม้นะ
ก็คือเอารถรุ่นเดียวกันแล้วเปลี่ยนให้เป็นแบบไทย
ครับ
คันนี้เนี่ยพี่เคยเจอของจริงเป็นโมเดลให้ทายว่าอยู่ที่ไหนเราไปเดินดูก็เจอ โรงพยาบาลศิริราชใกล้เคียงเป็นโมเดลใกล้เคียงไอ้ตรงอะไรนะตรงเขาเลยมีสถานีตรงศิริราชสถานีรถไฟ ก็คือจะมีรถใกล้เคียงกับโมเดลนี้อยู่ด้วย
สมัยสงครามเนี่ยเมืองไทยเอาเข้ามาประมาณ40กว่าคันนะฮะก็ทยอยใช้ไปแล้วมันก็พังกันไป หลายๆคันที่วิ่งไม่ได้เนี่ย การรถไฟเขาก็จะไปตั้งอยู่ตามสถานีต่างๆในต่างจังหวัดนะสถานีลำปางบ้าง แม้แต่ที่ หัวลำโพงก็มีอยู่คันหนึ่งนะหมายเลข7709อันนี้ก็คือสวยงามสำหรับคนที่รักรถไฟไทย
ที่ญี่ปุ่น
แล้วก็ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เขาชอบรุ่นนี้มากเขาขอซื้อ คันหนึ่งกลับไปแล้วก็ไปบูรณะใหม่ นะ เป็นรถไฟรุ่นนี้หมายเลข735แล้วก็ยังเก็บ ตัวอักษรรฟท.เอาไว้เหมือนเดิมแล้วก็ทำสีแบบนี้เลยนะทุกปีเขาจะมาวิ่งในงาน โชว์ของประเทศเขา ลากผู้โดยสารก็มีคนญี่ปุ่น มาดูกันมากมาย
หัวธงไทยหัวธงญี่ปุ่น ดูดีทุกทีค่ะ
รับภารกิจนะไปถ่ายมาให้ได้ไม่ใช่ <laughs> เล่นเล่นเล่น
มีภาพถ่ายสวยมากของญี่ปุ่น
จะโชว์ที่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ญี่ปุ่นแต่เมืองอะไรไม่ทราบ search เข้าไปในYouTube 456 ญี่ปุ่น
อ๋อคือจะเป็นงานแบบเฉพาะตัวของรถไฟเลย
จะมี เขาจะถ่ายวิดีโอไว้งานฉลองทุกปี
อ๋อ
แล้วเขาจะแต่งที่สถานีติดธงไทยธงญี่ปุ่นสวยงามเลย เขาปลื้มมากกว่าเราอีก
คนญี่ปุ่นจะอะไรน่าจะชอบรถ
ภายในตู้โดยสารเนี่ยนะ เขาจะตกแต่งมีที่นั่งมีห้องอะไรต่างๆนานา พวกนี้ก็คือเหมือนของจริงทั้งหมด
แต่ละคัน
ซึ่ง
ก็
คนเล่นเนี่ยหลายๆคนบางทีก็เอามาแต่งเพิ่มนะ ใส่คนนั่งเข้าไป แล้วมันก็จะดูทำให้ดูสวยสมจริงขึ้นนะฮะซึ่ง
มีคนนั่ง
คนนั่งก็จะเป็นแบบนี้
แต่ละคันก็ตามจริงแต่ละคันไม่ใช่ว่าเอาเก้าอี้ใส่หมดทุกคันนะคะอย่างของคิงลุดวิกเป็นเก้าอี้ทองของ ที่ประทับอะไรก็ตามนั้นเลย ของสมเด็จพระจักรพรรดิที่ญี่ปุ่นของท่านมีตราอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นตามนั้นมีห้องประชุมมีห้องน้ำก็จะจำลองอย่างนั้นค่ะ
ในเยอรมันเนี่ย มารีวิว เสร็จแล้วเนี่ย ในหนังสือเนี่ยเขาจะวัดสัดส่วนของแต่ละชิ้นเนี่ย
ไปเที่ยว
เทียบกับของจริงแล้วมีตารางเทียบเลยว่าไอ้ยี่ห้อนี้ถ้าของจริงความกว้างความยาวแต่ละชิ้นเป็นแบบนี้เนี่ยมันย่อส่วนมาในอัตราส่วน1:87แล้วเนี่ย มันใกล้เคียงกันไหม แล้วเขาจะมีหลายๆยี่ห้อเนี่ยมาเปรียบเทียบกันแล้วก็มีการให้รางวัลเนี่ยว่าคันไหน ยี่ห้อไหนทำได้สวยสมจริงเหมือนมากกว่ากันแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะแบบใกล้เคียงกันหมดแหละ อย่างที่บอกว่าก่อนที่เขาจะผลิตขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีทีมนะวิจัย นั้นเงินลงทุนในการที่จะ สร้างต้นแบบสร้างโมขึ้นมาเพื่อที่จะผลิตชิ้นส่วนแต่ละชิ้นเนี่ย พวกนี้นี่ เป็นหลายๆล้าน แม้แต่พวกบ้านพวกนี้
คือ City Hall ของลินดาวคุณจะไม่อยู่นะสมเด็จพระเทพเสด็จทุกปีเพื่อไปตัดสินรางวัลโนเบลอันนี้คือ City Hall ของเขาสวยงามมากและทำออกมานะพิมพ์ลายทับบนพลาสติกไม่ใช่ลูกลอกนะ อันนี้สุดยอด
ลูกลอกนี่หมายถึงดีคอป่ะ
อะไรนะ
คือโดยมากแล้วเนี่ยถ้าราคาถูกๆเนี่ยมันจะเป็นลูกลอกให้เรามาติดเองแต่ของเยอรมันเนี่ยพิมพ์มาในพลาสติก ลวดลายเนี่ยพิมพ์มาเลยค่ะ
อย่างนี้เนี่ยนะฮะ นอกเหนือจากตัวรถไฟซึ่งจำลองทุกชิ้นจากของจริงมีการวัดขนาดมีอะไรต่างๆให้สมจริงแล้วเนี่ย ไอ้พวกอุปกรณ์ตกแต่งฉากพวกบ้านต่างๆพวกนี้ เวลาเขาผลิตขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างเหมือนของจริงเหมือนกัน มีคนไปวัดขอบหน้าต่างความสูงขั้นบันได นะฮะให้มันเหมือนจริงแล้วก็ผลิตขึ้นมาครับไอ้รูปนี้เนี่ยถือเป็น ชุดบ้านที่สวยมาก ของจริงคือ City Hall ของเมืองลินดาว City Hall นี่คือเหมือนกับศาลากลางของเมือง นะ มีลวดลายพวกนี้เป็นลวดลายโบราณซึ่ง ในชุดประกอบชุดนี้เนี่ย เขาสกรีนรูปลงไปเลย เวลาเรา ประกอบต่อมาเนี่ยด้านหน้าด้านหลังเป็นแบบนี้ นะฮะ ประกอบเสร็จมาแล้วเนี่ยไม่ต้องทำสีอะไรออกมาเลยแล้วก็มันจะได้ความสวยงามแบบ ที่เห็นแบบนี้นะฮะ
อันนี้คือเมืองที่สมเด็จพระเทพ เขาช่วยบอกนะ
อะไรนะ
เมืองที่สมเด็จพระเทพไปตัดสินรางวัลโนเบล ทุกปีท่านเสด็จ
เทียบใช่
เมืองลินดาวเนี่ยถ้าใครที่ตามข่าว ของสมเด็จพระเทพทุกๆปีเนี่ยท่านจะเสด็จไปประชุมนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รางวัล Nobel Prize ที่เมืองลินดาวแล้วก็พาพวก นักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์จากประเทศไทยเนี่ยไปเข้าร่วมประชุมด้วย ก็ถือว่าเป็นเมืองที่สำคัญเมืองหนึ่งของเยอรมัน
โดยเฉพาะยี่ห้อฟอลเลอร์เนี่ยนะคะ มันเป็นยี่ห้อที่เขาทำรายละเอียดหน้าต่างช่องหนึ่งนี่จะประกอบด้วยกรอบหน้าต่าง1ชิ้น ระเบียง1ชิ้นกระจก1ชิ้นกันศาสตร์ แล้วก็ฝาแล้วก็ บานหน้าต่างถ้ามีเปิดเนี่ยเพราะฉะนั้นช่องหนึ่งประมาณ4ชั้น มันแล้วแต่ยี่ห้อค่ะ แต่ส่วนมากก็เป็น
ตอนฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เหมือนที่อันเนี้ยพวกเขาก็ทำฉากขึ้นมาเองอะไรขึ้นมาเองอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่ามันเป็นโฟมบล็อกหรืออะไรมาแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เป็นกันดั้มจะเป็นโฟมบล็อกตัดมาให้มันเป็นพื้นผิวใกล้เคียงก่อนลงสีแล้วก็ค่อยทำแรงเงาอะไรต่างๆขึ้นมาอีกทีส่วนหญ้าอะไรบางทีไปเจอรุ่นพี่บางคนเขาใช้ใบไม้จริงทำก็มีแต่วันนี้ก็จะเป็นตัวสปอนบ๊อบตัวฟองน้ำมาช่วยแล้วทำให้เป็นกระจายเป็นขนว่าเป็นต้นไม้ได้เหมือนกัน เยอะแยะ
ปลูกต้นไม้
นี่คือต้นไม้จำลองที่เราประดิษฐ์เองนะ
ครับผม
เอาไว้สำหรับประกอบฉากใน layout ชุดนี้ต้นไม้พวกนี้คือสิ่งที่ทางร้านทำขึ้นมาโดยใช้อุปกรณ์ ที่เป็น ใบพวกนี้จาก เยอรมันนะและลำต้นเราก็ใช้ลวด
ครับผม
เหลาไม้ประดิษฐ์เนี่ยมาทำแล้วก็ เอามาแต่งทำให้เป็นต้นสนแบบนี้ พอสำเร็จมาแล้วก็จะได้ต้นหน้าตาอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ผมที่เป็นพวกคนทำฉากเนี่ยก็เคยทำจากพวกทั้งกล่องโฟมทั้งอะไรต่างๆทุกนั้นแล้วก็มาแต่งผิวภายนอกให้ สมจริงก่อนแล้วก็ลงสีเป็น airbrush เป็นอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย
ใจของเยอรมันเนี่ยใจ เราเป็นได้มันจะ ที่
แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณทางสีลม Family Dental House ที่เป็นสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับผมก็คุณหมอเขาได้สั่งทำกระเป๋ากับผมไปเป็นของพรีเมียมให้กับลูกค้าของคุณหมอเช่นเดิม แล้วก็ทาง Cutescape ก็ได้นำตัวพระพิฆเนศของผมไปทำเป็นพวงกุญแจห้อยกับกระเป๋าสวยงามเลยครับ และ ทางตัวพระพิฆเนศนี้ก็มาจาก ที่ไหนเอ่ย Playground Studio เดี๋ยวผมจะทำคลิป Playground Studio ในคลิปต่อไปนะครับผมทุกคนอย่าลืมติดตามกันนะ Silomfamilydentalhouse มากับคอนเซปต์ใหม่คือ We Create Your Beautiful Smile ครับผม ก็หากใครที่ใช้บริการที่สีลม Family Dental House นะครับผม และได้อุปกรณ์แบบ box set กลับไปครับผมก็จะได้ของพรีเมียมช่องกันพาเร็วเทพที่เป็นกระเป๋าผ้าเวอร์ชั่น 2 รูปแบบใหม่ครับผมเวอร์ชั่นแรกนี่จะเป็นกระเป๋าตัวกระสอบเนาะส่วนเวอร์ชันที่ 2 นี่จะเป็นกระเป๋าผ้ายีนอย่างดีนั่นเอง ก็หากใครที่ใช้บริการที่สีลม Family Dental House และเข้ากับโปรโมชั่นของคุณหมอ คุณหมอก็จะแจกกระเป๋าผ้าของผมให้ทันที Silomfamilydentalhouse เนี่ยตั้งอยู่ระหว่าง MRT สีลมและ BTS ศาลาแดงครับผม ก็หากใครเดินแวะเวียนผ่านเข้าไปและเจอกับ Bear House หันไปทางซ้ายเล็กน้อยก็จะเจอกับสีลม Family Dental House แล้วครับผม และคุณหมอเนี่ยปรึกษาได้ทุกเรื่องครับผม โดยเฉพาะเรื่องรากฟันเทียมเนี่ยคุณหมอเขาเบอร์หนึ่งเลยล่ะครับ Cutescape ร้านอุปกรณ์ DIY สุดน่ารัก ตั้งอยู่บนสีลมเอส ก่อนที่ท่านจะออกไปสู่ MRT อย่าลืมแวะ Cutescape สำหรับเลือกสินค้ามากมายที่เกี่ยวกับงาน DIY งานแต่งอุปกรณ์ของกุ๊กกิ๊กสำหรับผู้หญิง หรือผู้ชายที่จะซื้อของฝากแฟนสาวของตนเอง สามารถแวะไปที่ร้านนี้ได้ ทางร้าน Cutescape ยังมีกิจกรรมพวงกุญแจ DIY ชื่อแฟนของคุณ หากคุณบอกว่าคุณมาจากช่องกันพาเร็วเทพ คุณสามารถแวะไปที่ร้าน Cutescape และทำพวงกุญแจ DIY ที่เป็นชื่อแฟนของคุณในราคาพิเศษได้ทันที หากคุณเดินระหว่างทางเชื่อมสีลมเอชระหว่าง BTS ศาลาแดง และ MRT สีลม อย่าลืมแวะ Cutescape เลือกของน่ารักไปฝากคนในใจกันนะครับ
เฮ้ยอยู่ทั้งวันไหมล่ะอยู่วันก็เจอพรุ่งนี้กลับมาลือผมก็เป็นคอสเพลย์มาแสดงอีก
อยู่ทั้งวัน เออพรุ่งนี้กลับมาลืนไม่ได้มาจะมาแค่วันนี้แต่แบบ CEO จะมาแทนค่ะอันนี้เป็นแอดมินมาแทน
เฮ้ยถ้าอยากเจอแอดมินผมต้องมาวันนี้เท่านั้นเนี่ย
ถ้าอยากเจอแอดมินมีนอกเหนือจากนั้นคือไปดูไลฟ์ใน TikTok ได้ขายพวก figure โมเดลค่ะ ใช่
มีกันดั้มราคาพิเศษให้ผม